สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี โฮลสเรนทุกคนนะคะ กลับมาพบปะพี่น้องอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกมาเจอกับพี่น้องหลายวันเลยนะคะ วันนี้ใส่ใส่ผ้าลายสายฝนนะคะ เป็นลายผ้าที่ช่างทอนำหมี่ที่เหลือจากผืนอื่นๆ มาทอต่อกันเรียงกันเป็นผืนผ้านะคะ วันนี้ผืนแรกที่จะนำเสนอพี่น้องก็คือเป็นผ้าลายสายฝนนะคะ โดยลายจริงของผ้าเนี่ยจะเป็นลายนี้นะคะ แต่ว่าผืนนี้เนี่ยก็คือตอนที่ตัดเส้นเชือกที่มัดหมี่ ปลายมีดไปโดนเส้นไหม ถ้าทอเรียงเป็นลาย ตัวลายผ้าจะไม่สวย ช่างก็เลยตัดสินใจนำมาทอให้เป็นสายฝนแบบนี้นะคะ เป็นการที่ ให้ได้ทุนกลับขึ้นมาบ้างนะคะ ไม่จมทุนลงไป ผืนนี้หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ตัวสีม่วง สีม่วงผืนนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ สีม่วงจะเป็นการย้อมครั่งน้ำสองแล้วก็ลงโคลนนะคะ แต่ตัวเส้นยืนจะเป็นสีเคมี เป็นงานทอสามตะกอนะคะ ผ้ายังไม่อาบน้ำยาค่ะ ถ้าอาบน้ำยาผ้าจะนุ่มมากกว่านี้ ผืนนี้ก็ก่อนส่งถึงมือเพื่อนๆ ก็จะอาบน้ำยาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พี่น้องที่ถูกใจก็ทักมานะคะ สองพันห้าร้อย บาท อันนี้ผืนที่หนึ่งนะคะ ผ้าสายฝน ผืนที่สอง ผืนที่สองเป็นไหมบ้านสาวเลย ลายตะบงกระแสกวัด ตะบงกระแสกวัดก็คือหัวเข็มขัดนะคะ ภาษาเขมรถิ่นไทย อันนี้เป็นไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ผ้านุ่มมาก ไหมบ้านสาวเลยก็จะมีปุ่มปมอยู่นะคะ ผืนนี้พี่น้องที่ถูกใจก็ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ สีม่วง ผืนที่สามเป็นไหมบ้านขนาดกลาง ถ้าไหมสาวเลยจะไม่ได้ลอกเปลือกไหมรังไหมออกนะคะ สาวไปเลย แต่ถ้าไหมกลางก็จะลอกเปลือกออก แต่จะดึงเส้นไหมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมามากกว่าไหมน้อยนะคะ เส้นพุ่งเส้นยืนเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านลายผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อประดับด้วยแหกลาสนายนะคะ เป็นอันนี้เป็นผีเสื้อ ผ้าทอเรียบร้อยมากนะคะ เก็บริมเชิงบนล่าง อาบน้ำยาพร้อมใช้งานนะคะ ผ้ายังดูแข็งเนื่องจากการลงน้ำข้าวที่เยอะแล้วก็ช่างทอทอแน่นมากนะคะ ผืนนี้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งคูณสองเมตร ผืนที่สี่ อันนี้ผ้าสวยมากนะคะ ทอหกตะกอลายเม็ดพริกไทยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พี่ๆน้องๆเห็นนะคะ ลายสวยมากทอเรียบร้อยมาก สอดริมสอดริมเชิงบนล่างนะคะ เชิงล่างก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะเส้นที่ตัดระหว่างท้องผ้ากับเชิงเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะคะเหมือนเอาเชือกมามาวัดเหมือนเอาไม้บรรทัดมาขีดนะคะ นุ่มมากค่ะผ้าเนื้อนุ่มหกตะกอลายเม็ดพริกไทย นะคะ ผืนนี้พี่น้องที่ถูกใจก็ ทักทายมาได้นะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะผืนที่ห้า อันนี้เป็นลายที่มัดหมี่ค่อนข้างยาก เนื่องจากมีลาย ในจังหวะผ้าเนี่ยหลายลาย เป็นลายโบราณนะคะ มีนกมีปราสาทมีม้ามีกวางเห็นไหมคะกวางทรงสวยมาก กวางทรงสวยอุดมสมบูรณ์พุ่มข้าวบิน อันนี้กอข้าวนะคะ อันนี้กอข้าว อันนี้พุ่มข้าวบินนะคะมีช้างช้างก็สวยทอเรียบร้อยนะคะ สอดริมเชิงบนล่าง สอดริมนะคะแล้วก็ ทอสามตะกอโคมตังกอใบเจียนกูม ตังกอใบเจียนเฮาะนะคะ เจียนเฮาะเหยียบกลับนะคะ หลายคนจะเรียกว่าเหยียบเหาะเพื่อเป็น เป็นการสะดวกในการพูดจริงๆแล้วภาษาช่างก็คือเจียนเฮาะนะคะ ผืนนี้พี่น้องที่ถูกใจก็ทักมาได้ผ้านุ่มมากค่ะ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถูกใจผืนไหนก็ทักทายมานะคะโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ